อีลากอดดีๆ
กระเทยขึ้นเขาเพราะมึงแน่
เมื่อกี้สิมึงก็ไม่กระเทยข้างล่างรู้สึกอบอุ่นเกินไปนะคะอย่ามาอีกได้นะคะขึ้นรถกับกระเทยน้องนำใจดูพี่ๆข้างหน้าสิเขาจริงจนน้องขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mc PearyRock เย้ วันนี้นะคะก็จะเป็น vlog ที่ 12 ไม่สิ13 เอ๊ะ 14ที่อะไรล่ะคลิปนี้ขอยินดีต้อนรับกับน้องบูมเมอร์ค่ะ MC บูมเมอร์และอีกคนหนึ่งผู้ร่วมทริปชะตากรรมของเรานั่นก็คือดีเจสารกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าเอามาใกล้เดี๋ยวอีดอกเดี๋ยวเห็นขอบแป้ง
ขอไม่สิ
อยู่ที่มอเตอร์เวย์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่เขาคิชกูฏเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทริปขึ้นเขากับกระเทยตอนนี้นะคะว่ามันจะเป็นยังไง
จะไหวหรือเปล่าค่ะ
ไปเลย ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงเขาคิชกูฏแล้ว
ใกล้อะไรล่ะอีก9 ชั่วโมง
<laughs> เอาเหรอในทริปเราก็จะมีผู้ร่วมทริปหนึ่งคนนะคะเป็นคนอกหักนะคะซึ่งนางทะเลาะกันหลัวนะคะก็คือหลัวอยากกินกะเพรานางอยากกินข้าวผัดสรุปแล้วครับปิด
แยกทางกันหลัวหลัวขึ้นทางด่วนเมียลงทางด่วน
ใช่ งงกับเขานะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกับจันทบุรีเขาคิชกูฏวันนี้เพื่อนร่วมทริปของเราแนะนำตัวเองหน่อย
ไลลาค่ะ ของขวัญค่ะ ลาลากิฟค่ะ
บูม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 เมอร์
รอคิวขึ้นรถนะคะก็แนะนำให้มาถึงตอนเร็วๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าพี่ดอกรอคิวนานมาก ตามธรรมเนียมเนาะเรามาถึงที่นี่เราต้องซื้อของไปบูชาข้างบนหนึ่งหลักก็จะเป็นพลอยนะคะประจำวันเกิดดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ผ้าแดงด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในชุดเท่าไหร่คะชุดละ100หรอ
ไปผ้าแดงก็คือต่างหากนะคะผืนละ20
เอามาครบเซตเลยค่ะผ้าแดงได้แล้วนะคะของบูชานะคะก็จะเป็นผ้าแดงนะคะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเรารอคิวขึ้นรถก็สักพักหนึ่งอะค่ะ
ต่อแถวต่อแถว
ใกล้จะถึงแล้วมึง
ที่จอดรถพรีเมียม
<laughs> ไง
พาเข้าไปข้างในสุดนุ่นเดินออกมาอีก
ถ้าช้ากว่านี้อีก 2 วิอีก10
อ๋อเหรอ
โลนะกูต้องเดินออกมา
ดูประชากรจริงๆไม่ได้เยอะเลยลองแพนไปดูไม่เยอะใครว่าเยอะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไหม
<laughs> บอกเลยว่าก็ต้องแสวงบุญอะนะ
คิว179
ซึ่งตอนมาถึงอ่ะเพิ่งคิวที่50แล้วกว่าจะถึง179ไม่มันมีทางขึ้น2ทางซึ่งจะมีวัดด้านในอีกเป็นวัดหลวงปู่ทวดอะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้วก็จะเป็นวัดกระทิงนี่เนาะที่เราขึ้นอยู่ก็จะใกล้กว่าเราจะแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากขับรถเข้าไปข้างในนะก็สามารถขึ้นที่วัดกระทิงได้นึกออกปะ
และที่จอดใกล้ๆด้วย นี่เราอยู่บนรถแล้วใช่ปะ
ไม่ค่ะกูไม่ได้อยู่บนรถกูอยู่บนศาลาอีดอกมึงถามแปลกมากอีทานี้ในวัดก็ไม่อยากจะพูดบาปซึ่งตื่นเต้นมากไอล่าเราต้องตั้งจิตอธิษฐานตั้งแต่ตอนนี้กั้นหายใจตั้งแต่ก่อนขึ้นเขา พอไปถึงเขาปุ๊บเผาทีเดียวตายได้อะบรรยากาศตอนนี้ก็ติดลบอยู่นะ
ติดลบ20ฝุ่นตลบเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าหัวสีหัวเลยนะน้องโดนพ่นยา
สีหัวมึงโดนพ่นยา
เยี่ยเหมือนยุงเลย
ตอนนี้เราก็ถึงด่านนะคะก่อนที่จะเข้าไปปล่อยสัตว์ป่าอย่างพวกมึงกันนะคะก็ต้องจ่ายค่าผ่านด่านเดี๋ยวค่าเข้าอีก 1,800 ไม่ได้หรอเขารวยนะดูสิเขาต้องจ่ายนะเขาบอกมากี่คนคนละ 15,000อีพวกนั้นแรงงานต่างด้าวพอจ่ายตังค์ปุ๊บอ่ะยินดีแล้วพวกแรงงานต่างด้าวมึงได้ทำงานแล้วเย้ดีใจไหม คุณพี่รู้สึกไงคะขึ้นรถกับกระเทย พี่คิดว่ารอบนี้ที่พี่ขึ้นเขาคิชกูฏพี่จะได้บุญกับกระเทยไหมคะเอาดีๆ
ได้ครับ ได้บุญด้วยบันเทิงด้วย
มีพี่ตอบดีมากค่ะคือบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าใครได้มานะถ้าเห็นคนแบบว่าเดินคนเดินข้างๆอ่ะไม่ใช่คนนะผีดอกไม่ใช่บางคนอ่ะพอบนแล้วเขาได้แล้วเขาก็แบบว่าอยากจะปีนขึ้นมาเองนะโดยที่ไม่ขึ้นรถ ถึงที่อะไรอันนี้คือเบรกที่3ยังมีอีกหนึ่งขั้น ขึ้นไปปุ๊บอันดับแรกมึงอย่าเพิ่งซื้อน้ำกินมึงซื้อสเต็ปซิลกินก่อนเดียวมึงเชื่อป่ะตอนแรกๆอ่ะตอนเขาเปิดใหม่ๆอ่ะกระเทยเขามาทำบุญกันอ่ะก็กรีดการ์ดกรีดการ์ดกันแต่หลังๆมาก็ค่อยกรีดการ์ดกัน
ไม่อะ
ฝุ่นเข้าปากนะยิ่งตอนลงอะสนุกมาก ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะอีดอกคือตาหลุดเหมือนกันนะ
สนุก
หลบรถอ่ะ มึงต้องเดินขึ้นไปอีกนะเว้ยอีล่ามึงไหวปะ
ไหว
เฮ้ยมึงไหวจริงเหรอปาพร้อมแล้ว here we go right now here we go right now here we go right now yo yo นี่คือเสลี่ยง
ขากลับจะนั่งไหมไม่นั่งเนาะ
นะคะกลับเดินมาแป๊บเดียวแต่ถ้าขาขึ้นอ่ะควรนั่ง
เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าขากลับจะไหวหรือเปล่าเรามาดูช็อตนี้เลยว่าขากลับไหวหรือเปล่า
ขากลับไหวอยู่แล้วแต่ขาขึ้นอะดิ ไหวหรือเปล่าเบเบ้
อย่างนี้เราจะไปขึ้นตรงไหน
ไม่มึงเดินขึ้นเลยกูจะขึ้นเสลี่ยง
100ขึ้นไปนะถ้า20
เอาก็มึงรู้ทางไงมึงรู้ไหมเนี่ย
กูยังไม่ได้บอก
รู้ไง นี่นะคะเสลี่ยงก็จะเป็นอย่างนี้อันดับแรกมีความเชื่อว่าก่อนจะขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนต้องมาขอขมาพระแม่ธรณีก่อนให้พระแม่ธรณีเป็นพยานบุญให้เราว่าเรามากราบสักการะรอยพระพุทธบาทที่นี่มาทำบุญร่วมทำบุญนะคะให้พระแม่ธรณีเป็นพยานให้เราโดยที่การเอาผ้าสามสีค่ะผูกกับพระแม่ธรณีค่ะ
อุ้ยชัน อันนี้ผ้าแดงผ้าสามสีอยู่นี่
ไปค่ะแหมก็มุกหน่อยไม่ได้หรือไง อีล่ากูเดิน5ขั้นกูว่าเหนื่อยแล้วมึงต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
ว่าเดินไม่เหนื่อยหรอกพูดเหนื่อยมากกว่า
นั่งเสลี่ยงทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ส่งทิ้งฉันไว้กลางทางยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะเมื่อกี้คุณพี่คนหนึ่งเดินผ่านมาปุ๊บอยากจะล้มเลยเหม็นเต่ามาก
สรุปว่า
กูไม่เป็นไรแต่อีล่ามันเหนื่อย
จ้างเสลี่ยงทันไหม
เห็นไหมกูยังชิวๆเลยไม่เห็นเหนื่อยเหนื่อยอะไรวะเร็วๆล่าเพื่อนรอเว้ยขอให้ทุกคนเอาดอกไม้มูลค่า200 บาทที่มึงซื้ออยู่ข้างล่างนะคะมาไว้ที่นี่นะคะเอาผ้าแดงขึ้นไปได้นะฝากไว้นะจำถุงหนูให้ได้นะหนูกลับลงมาต้องจำให้ได้นะขอบคุณค่ะ
สวยๆนี่จำได้หมด
ขอบคุณมากค่ะ พี่ร้องเพลงนี้ได้ไหมเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานกูลงจากเขามาแล้วพี่เราจะเก็บดอกไม้ไว้ให้ไปเร็วอีดอกเดี๋ยวโดนจับกูแตะมือมึงไปแล้วมึงก็ขึ้นไป
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ขึ้นต้องขึ้นไป
โอเค
ไม่ได้สู้ไม่สู้
เฮ้ยไม่เหนื่อยนอกจากจะมาเขาคิชกูฏมึงรู้ไหมมาทำบุญแล้วได้ไหมมึงรู้ไหมนอกจากจะได้บุญแล้วได้เลยสุขภาพตอนนี้กูไม่ไหวแล้วโอ้ my god ก่อนที่จะถึงชั้นบนอ่ะมันจะมีน้ำชาร้อนให้เราจิบเบาๆสำหรับแบบว่าสำหรับคนที่ก่อนจะขึ้นเขาแล้วกี้เจ็บคอนะ
เหมือน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สาเอาน้ำชาให้แพรหน่อยแพรร้อน
อำนาจกับเงิน อนุโมทนาบุญเลยค่ะ เดินมาเหนื่อยแดดเหนื่อยจังถือแกอีกด้วย แต่อย่างนี้ใช้ได้ตลอดเวลาทานไม่มีหมดจ้ะ
ยังไม่ถึง
น้ำร้อนน้ำชาแวะดื่มแวะทานได้
รวย
ฝั่งโน้นมีไว้บริการ
โอเคค่ะเราตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่บนเขาซึ่งเราต้องสำรวมนิดนึงเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะมากๆเลยเดี๋ยวแพรจะเข้าไปขอพรด้านในกับรอยพระพุทธบาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนเยอะแค่ไหนเนาะ เราก็สักการะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปผ้าแดง เย้พิชิตผ้าแดงแล้ว
ต้องเขียนให้เรียบร้อยก่อน
เอาจริงพอมาถึงผ้าแดงแล้วตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยมากก็ไม่เหนื่อยนะรู้สึกว่ามันใกล้กว่าที่เราเคยมาครั้งก่อนๆหรือคิดไปเองไม่รู้นะคะสำหรับใครที่แบบ มารอบนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะผ้าแดงอยู่ใกล้กว่าความคิดเดียวกันกับแพรอ่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยโอเคเราขอพรขอให้สปอนเซอร์เข้าขอให้ช่องนี้ดังๆนะขอให้ใครที่ดูช่องแพรรี่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆนะคะขอให้เจอสิทธิ์ที่นี่นะคะอวยพรให้ทุกคนที่ใครดู vlog นี้ขอให้รวยอ่ะคุณไงแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะคนเยอะมากชื่นใจปิ่มใจมาก เดี๋ยวเย็นนี้นะคะนัดกับครูตุ้ย AF นะคะเพื่อจะเรียนรำนะคะนาฏยำนะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้ลงเขาก่อน วันนี้ว่างไหมทามว่างเนาะวันนี้ก็หยุดอีกหนึ่งวันใช่ไหม
ทำงานจ้ะ
เอาวันนี้ทำงานเหรอ
ใช่ร้านเปิดกลางคืน
ฝากร้านหน่อยทำงานที่ไหน
ทำงานอยู่เฟคขับครับรัชดาซอย4เป็น PR อยู่เฟค
เป็นช่างแต่งหน้าประจำสตูของแพรรี่นะงานบวชงานแต่งงานรับปริญญารับหมดเนาะเดี๋ยวอี
ไปหาผัวใหม่ก็บอกได้
พี่เจอหนูที่ไหนนะ
เคยไปปาร์ตี้อย่างเงี้ย
อ๋อผับทำดีเนาะรอบหน้าถ้าเจอปุ๊บนะคะก็ทักเลยนะคะทักด้วยแบงค์พันนะคะ อีลา ก่อนดีๆ
กระเทยขึ้นเขาเพราะมึงแน่
ๆเมื่อกี้สิมึงก็ไปกระเทย ข้างล่างรู้สึกอบอุ่นเกินไปนะคะอย่ามาอีกได้นะคะขึ้นรถกับกระเทยน้องนำใจกระเทยไม่เท่าไหร่ดูพี่ๆข้างหน้าสิเขาจริงจนน้องขึ้นแล้ว บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเฮงรวยๆนะคะ ก่อนกลับจากเขาคิชกูฏนะคะก็แวะสองข้างทางหน่อยน่ารักไหม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เพิ่งตื่นจากเขาคิชกูฏแล้วก็มาเรียนรำนาฏยำนะคะกับครูตุ้ยนะคะ วันนี้ครูตุ้ยจะสอนหนูอะไรคะ
เพลงพระศิวะจ้ะ
อ๋อเป็นรำถวายพระศิวะนะคะ
ใช่จ้ะก็จะเกี่ยวกับการบูชาลักษณะของพระศิวะเป็นอย่างไรการแต่งกายยังไง
ค่ะวันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะทำได้ไหม
ย่อค้างไว้คุณจะทดสอบแบบนี้ก่อนคุณจะไม่มือไม่ต่อมาให้ขึ้นขาขวา ขาซ้าย2 3 4แต่ว่าแม่ธรณีแตะเหมือนเรากราบพระ7ปิดตาที่8 9อยู่เลย9 10 10 12ย่อลงมา จำให้ได้ก่อนแค่นี้ เริ่มยากภาพยากกว่านี้เยอะ1 2 3ที่มองขวา5ค่อยๆลง5 6ขาตึงขาตึงขย่งขาด้วยแตะพื้นไหว้พระแม่ธรณี ปิดตาเคารพ เกร็งนิ้ว ปึ๊บค่อยๆลูบขึ้นช้าๆมองบน ไว้ที่กลางหน้าผาก เอาลงมากลางหน้าผาก จำให้ได้ก่อนถ้าทำมันไม่ได้ทำไม่ได้